แก้วหมดพันล้าน ก็วันนี้เราอยู่ด้านหลังนี่คือการเล่นอะไรคะสกี
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นที่ตั้งสกีนะคะ
นะคะ อืม แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นสกีอะค่ะพี่กิ่งแก้ว
ก็เราต้องมีรองเท้าสกีนี่สำคัญมากนะคะ
ใช่
คู่กับเขาเรียกสกีบอร์ดไหมคะแบบนั้นนะที่มีสองอันอ่ะอ่า
อันนี้สกีบอร์ดแต่ว่าสกีก็คือสกีเนาะ
ใช่แล้วก็ไม้ค่ะอ่า
อืม แล้วก็มีชุดเนาะรองเท้า
ถูก
คือต้องบอกว่าพอเมื่อวานเนี่ยเราได้มาเล่นสกีเนาะ เรามีความรู้สึกว่าโอ้โห มันเหมือนกับเราทำออนไลน์เลยวันแรกเลยอะ เมื่อสี่ปีอะแบบนั่งคลิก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 กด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 เออเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนโพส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 คือแบบโอ้โหถึงเข้าใจเลยว่ามือเนี่ยข้างหนึ่งมันยกไม่ขึ้นอะเพราะว่ามันทำเยอะอะ
<laughs> เออฮะ
แต่เมื่อวานเนี่ยแบบเล่นสกีฝึกอะสี่ชั่วโมงอะ
ใช
คือล้ม่แบบโอ้โหล้มแม่งแบบนับไม่ถ้วนอะ
<laughs> ใช่
สิบเมตรล้ม
สิบเมตรล้มสิบเมตรล้ม
แล้วล้มทีละรอบนี่แบบว่า
<laughs>
ตัวบิดไปบิดมาขาแผกไปแผกมาอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
คือต้องจับต้องแบบจนท้ายสุดต้องแบบเออเรียนรู้ว่าเฮ้ยวิธีการลุกขึ้นมันก็ต้อง
อู้สำคัญมากนะ
<laughs> ถ้าลุกไม่ดีขาก็เดี้ยงได้นะ
ใช่
เออเพราะฉะ
ขาหักนะอันนั้นน่ะ
ฉะนั้นเลยกำลังแบบมองอย่างเงี้ยค่ะพี่กิ่งแก้วว่าเราแบบทุกอย่างนะ เราสามารถฝึกได้จริงๆ
ถูก
อะไรที่เราไม่เคยทำอ่ะ เราก็แค่ฝึกอ่ะ
ใช่แต่ตอนแรกมันอาจจะเหมือนยากนะเราอาจจะโอ้โหไม่ได้ดั่งใจเราเราเมื่อความเมื่อวานรู้สึกโอ้มันไม่ได้ดั่งใจเลยเรา
เออ เออ
control มันไม่ได้
เออ
เออ
คือแบบพอพอเราฝึกอ่ะ แต่การฝึกเนี่ย เราตอนแรกก่อนจะฝึกอ่ะ เราก็ไปเรียนรู้ใน YouTube แต่มันไม่เท่ากับลงมาทำเองภาคสนามอ่ะ
<laughs> ใช่ดู YouTube ไม่รู้เรื่องหรอกตอนแรกอ่ะ
เออ ไม่รู้เรื่องเลย แต่พอเรามาภาคสนามเองแล้วเราก็กลับไปดู YouTube ใหม่อีกรอบ อ๋อ
ใช่
อย่างนี้เลย
<laughs> ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเราแบบใครๆตอนเนี้ยกำลังทำไลน์แอดกำลังทำเพจกำลังทำโฆษณา
่
คือกำลังเราบอกว่าเฮ้ยมันต้องลงมือทำอะ
ใช่
เรียนอย่างเดียวเราไม่ทำนะ มันไม่เข้าถึงนะ
แล้วลงมือทำต้องต่อเนื่องด้วยนะ
ถูกเนี่ย
ลงมือทำแล้วหยุดแล้วมันไม่ได้ผลแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
ใช่เนี่ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปเล่นอีกนะ เพราะว่าเราทำตารางไว้สองวัน
ใช่
เพราะว่าเมื่อฝึกแล้วเมื่อวานวันนี้เราต้องเอาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นไม่ต่อเนื่องเราก็ลืมหมดจริงป่ะ
ถูก ใช่ใช่
เนี่ยอย่างหลาย ๆ คนเนี่ยบางคนมาหาขอคำปรึกษาฮันน่ากับพี่กิ่งแก้วอะทำไมไลน์แอดอ่ะก็เรียนไปแล้วไม่ทำพอไม่ทำมันเป็นไงล่ะลืมค่ะทำเพจไปโอ๊ยตื่นเต้นสร้างเพจแต่ไม่โพสเลย
<laughs>
ไม่สม่ำเสมอกลับมาอีกทีหนึ่งเพจล้างลืมค่ะอืม
จบละ จบเลย
พอทำโฆษณาสอนไป พอสอนไปปุ๊บโอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะแต่ไม่ยอมไปลงโฆษณา
ถูก
นะ เพราะว่ากลัวกังวลนู่นนี่นั่น พอสุดท้ายลืมค่ะ
สุดเลย
อ๋อฉะนั้นนะฮันน่ากำลังจะบอกกับเพื่อนๆหลายๆคนนะว่าเฮ้ยแบบ
<laughs>
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อะทุกอย่างเป็นไปได้หมด่เลยอยู่ที่เราจริงๆนะคือแบบ
ใช
เมื่อวานเนี่ยนะ
ทุกคนทำได้ทุกอย่าง
จะเล่าจะบอกว่าเด็กเก้าขวบอะเราล้มมันอยู่แบบว่าโอ้ยหัวทิ่มมากเลยอะเด็กมาสามรอบมันขึ้นกระเช้าสามรอบเลยอีเจ๊สองคนนี่
<laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> สักสิบเมตรล้มกว่าจะลุกขึ้นมาอีก
เอ้ยป่าจะแบบว่าเสด็จขึ้นมาได้นะ
จะบอกว่าล้มจนเหนื่อยเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นจนเหนื่อยล้มจนเหนื่อย
<laughs> วันนี้กะว่าจะเอากระมังใส่ตัวเองแล้วก็ถลายลงมานะคะแต่ไม่รู้ว่าทางรีสอร์ทก็จะยอมหรือเปล่าแต่เมื่อวานเด็กๆก็น่ารักมากเลยอ่ะเออ
<laughs> ใช่ เก้าขวบเองอุ้ยขึ้นไปบนเนินเขาเก่งมากเลยอะเนี่ยเห็นเนินเขาตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้านี้ค่ะ
เนี่ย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 ด้านหลังนี่เลยเนี่ยเอออย่างสูงเลยอ่ะเมื่อวานขึ้นไป
ยังสูงเลยเขาก็ เขาเล่นได้อ่ะสามรอบอ่ะเรารอบเดียวยังไม่ได้เลย
เออ เราเราต้องให้รถมารับอ่ะแต่เราก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราได้ทำอ่ะ
<laughs> ใช่
มันต้องได้ทำอ่ะอ่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเดินผ่านไปเลยเห็นไหม
ถูก มัน ต้องทำได้
สอ่าอันนี้สเก็ตบอร์ดนะมันต้องทำอ่ะถ้าไม่ทำมันเอาสโนว์บอร์ดเหรอ
<laughs> สโนว์บอร์ด สโนว์บอร์ด
อันนั้นก็พูดผิดผิดถูกถูกนะตื่นเต้นเพราะว่ามาครั้งแรก นะก็ต้องบอกว่าทุกอย่างต้องมีการฝึกนะทำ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 ให้มันนาน
<laughs> เชื่อว่าเด็กที่นี่เขาเล่นเล่นตั้งแต่สามขวบนะ
ๆโอ้
เขาเล่นตั้งแต่สามขวบก็ถึงได้ชำนาญขนาดนั้น
ใช่ ฉะนั้นนะมันต้องต่อเนื่องยาวนิดนึงไม่ใช่แบบสามวันเลิก
ใช่ ถูก
บางคนมาแบบนะหาอยากทำออนไลน์ทำไปสามวันเลิกแล้ว
อุ้ยไม่ต้องเสียเวลาค่ะสามวันค่ะไม่ต้องทำก็ได้
โอ้ ย ใช่ มันต้องทำต่อเนื่องทำให้ยาวตามจนแบบว่าเชี่ยวชาญชำนาญไปโดยอัตโนมัติอ่ะสามสิบหกเดือ่นทำไปนะ
<laughs> ใช ถูกค่ะ
ฟังคลิปแล้วก็จะได้แบบว่าอ๋อเหรอ
ฟังคลิปมันต้องฟังซ้ำๆนะ ฟังรอบ
สามสิบหกเดือนนะคะเพื่อนๆค่ะอย่ามาทำสามวันแล้วเลิกนะ
<laughs>
ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้พี่กิ่งแก้วกับฮันน่า consult ต่อก็ติดตามเราตอนต่อไปนะ
โอเค <chuckles>